กลับมาพบกับ Kerng Channel อีกแล้วนะคะ EP นี้เป็น ตราบแผ่นดินกลบหน้า EP ที่ 44 ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ ห้องวิทยุคือโพรงถ้ำ ปล่องอันมีต้นไม้สูง ขึ้นใกล้เป็นเสาวิทยุอย่างดี พนักงานวิทยุคอยมองเวลานัดหมาย เพราะการส่งวิทยุเข้าลักขิมปุระ อันตรายแก่ฝ่ายรับ ทหารอาจจะรู้ถึงคลื่นวิทยุแปลกๆและติดตาม เป็นยังไง ได้ข่าวหรือยัง นาเคนถามคำแรกทันทีที่ไปถึง ยังครับผม คนรับคำตอบหมุนไปมา เพราะถึงอย่างไรทุกคนก็ต้องรอ ร่างสูงกอดอก ยืนมองออกไปนอกถ้ำ ฝนเป็นละอองขาว การโจมตีต้องรอข่าวสุดท้ายก่อนเช่นกัน โสรยามีปัญหาหรือเปล่ายังไม่ชัด ดีแต่เอสาวรีอยู่ณค่ายใหญ่ ไข่ขวัญของพญานาคา ถูกเก็บไว้ปลอดภัยแล้ว การไปเชิญตัวโสรยาทางฝ่ายทหาร ใช้รถของผู้บัญชาการ โดยถือว่าเป็นการให้เกียรติ ฉะนั้นเมื่อการรับประทานกลางวัน ความจริงล่วงไปจนบ่าย และยืดเยื้อไปจนบ่ายจัด กว่าจะสิ้นสุด ขณะเจ้าภาพลุกขึ้นยืน พร้อมบอกด้วยน้ำเสียงชื่นชม นอกจากฝ่ายทหารคิดว่าทางรัฐบาลก็คงยินดีในความร่วมมือของคุณ ไม่ใช่จากดิฉัน เสียงหัวเราะเรียบเรื่อย จากบริษัทกับคิดว่าทางสมาคมไร่ชาก็คงยินดี ดิฉันจะแวะคุยกับท่านนายกสมาคม ขอบคุณในความร่วมมือ ผู้ครองอำนาจทางทหาร เดินไปส่งจนถึงรถ แถมแตะขมับให้ ขณะรถเคลื่อนจากที่ รอยยิ้มเกลื่อนเต็มใบหน้า คนในรถยื่นมือออกมา โบกให้ไหวๆจนรถเลี้ยวไกล คนมองตามหยุดยิ้ม ผู้หญิงคนนี้สวย น่ากลัว การเชิญตัวเช่นนี้ เคยทำให้คนหวั่นไหวเสมอ การทอดระยะเวลาอาหารให้หิว เธอกลับมิแสดงว่าหิวสักนิด ยิ้ม หัวเราะ คุยสนุกมากกว่าด้วยซ้ำ ในที่สุด คนเชิญมาต้องเอ่ยปาก เรื่องขอความช่วยเหลือตามที่ต้องการ จะเป็นไรทางบริษัทยินดีเสมอ และคิดว่าจะติดต่อสมาคมไร่ชาได้ด้วย ใครจะคิด การตกปากรับคำจะง่ายเช่นนี้ น่าเสียดาย ควรบวกเลขให้สูงกว่าคำสั่งลับมากกว่านี้ ถ้าเธอไหวหวั่น ร้อนรน เปิดปากถามก่อน เท่าไร การต่อรองตัวเลขให้สูงจะกระทำได้ง่าย หากเขาต้องเสนอเอง แล้วคำตอบกลับเป็นเช่นนั้น เป็นอันหมดโอกาสขยับตัวเลขขึ้น บัดนี้ค่อยคิดได้ ประโยคที่เธอบอก สมาคมไร่ชาคงยินดี จะแวะคุยกับนายกสมาคม ชั้นแรกคนฟังก็ยินดี เพราะทั้งบริษัทส่งออกและสมาคมไร่ชาพูดกันได้ ตัวเลขที่ต้องการเป็นอันว่าแน่นอน หากขณะนี้ค่อยฉุกคิด ถ้าสองฝ่ายร่วมมือกัน จะเรียกร้องจากอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้ คำว่าจะแวะคุย คือการตรงไปพบเมื่อออกจากที่นี่ ผู้หญิงคนนี้เสมือนมีดโกน บาดโดยไม่รู้ตัว พวกไร่ชากับบริษัทจะรวมจ่าย เหมาหนเดียวจบกัน ผู้ยืนคิดถอนใจ ถ้าการเลือกตั้งผ่านไป และรัฐบาลนี้มิใช่รัฐบาลหน้าด้วย อะไรจะเกิดขึ้น ฉะนั้นรัฐบาลนี้ต้องพยายามอย่างที่สุดที่จะเป็นรัฐบาลหน้า ฝ่ายทหารย่อมรู้ดี ปราบปรามฝ่ายนาคาให้รวดเร็วที่สุด หรือเจรจา ทั้งสองประการคุยโอ้อวดได้ว่า เป็นผลงานของรัฐบาล เพียงแต่ประการแรก มีผลประโยชน์แฝงเร้น ผู้มีอำนาจหลากหลาย จะเป็นเจ้าของที่ดินบนเทือกเขานาคา ผลงานประการแรกควรสำเร็จ เงินสนับสนุนกำลังจะได้มา น่าเสียดายไม่หายบวกน้อยไป โสรยาจามและเริ่มสั่งน้ำมูกในที่นั่งตอนหลัง น้อยคนในแถบนี้จะมีกระดาษเช็ดมือใช้ หากโสรยามี เธอสั่งน้ำมูกและยื่นมือ ทิ้งกระดาษสีขาวที่ใช้แล้ว ออกนอกรถ 2-3 ครั้ง ทหารพลขับไม่สนใจ เพราะฝนที่เริ่มลง ทำให้ใครๆก็เริ่มเป็นหวัดกันทั้งนั้น รถผู้บัญชาการแห่งลักคิมปุระ คนส่วนใหญ่จำได้ กระดาษสีขาวร่วงลงมา ความจริงกระดาษเช็ดมือของโสรยา มีสีอื่นเตรียมไว้ด้วย สีที่บอกความหมาย เธอกลับออกมาอย่างปลอดภัย ห้องวิทยุ ณ ฐานบนภูเขาได้รับข่าวสั้น กลับแล้วปลอดภัย ทุกคนถอนใจโล่งอก ในถ้ำมีเก้าอี้ว่างตัวเดียว นาเคนทรุดตัวลงนั่งกอดอก คนอื่นๆนั่งบนก้อนหินบ้าง บนพื้นบ้าง แผนที่คร่าวๆของค่ายทหาร ติดบนแผ่นไม้ มีขาตั้งหยาบๆถูกยกเข้ามา การบรรยายสรุปถึงแผนการเข้าโจมตีถูกทบทวน แผนยุทธการเริ่ม ฝนยังโปรยละออง ขณะโสรยาก้าวลงจากรถหน้าเรือนพักสองพี่น้อง พลขับได้รางวัลที่ทำให้ยิ้มกว้าง ฉะนั้นจึงมีแก่ใจที่จะถามว่า จะให้คอยไหมครับผม ไม่ เมา เดี๋ยวที่นี่จะไปส่ง เจ้าตัวยืนมองรถที่เคลื่อนจากไป พร้อมกับถอนใจยาว เธอเท่านั้นรู้ตัวดี แม้จะไม่หวาดหวั่นต่อการที่ทหารไปขอเข้าพบ พร้อมยื่นซองจดหมาย ขอเชิญพบ โดยไม่มีคำอธิบายใดๆ โสรยาค่อนข้างกังวล ทำไมเธอจะไม่รู้ว่า แผนยุทธการจะเริ่มเมื่อใด แผนรั่วหรือเปล่า คำถามหลากหลายพลั่งพลู ทว่าเธอแต่งตัวไปตามคำเชิญโดยไม่รั้งรอ ความร่วมมือจะคิดเป็นตัวเงินเท่าใดก็ได้ ขอให้แผนการผ่านพ้นด้วยดี เธอรู้เช่นกัน พรรครัฐบาลควรต้องการสักเท่าใด ความร่วมมือมิใช่จากบริษัทส่งออก กับสมาคมไร่ชาเท่านั้น ที่อื่นๆจะถูกขอความร่วมมือเช่นนี้ หากที่เธอถูกขอความร่วมมือน่ะ น่าจะถูกบวกมาแล้ว ไม่ใช่บวกแค่ฝ่ายผู้มีอำนาจในลักคิมปุระ แต่ถูกบวกมาตั้งแต่คนรับสั่งเป็นทอดๆ ต้นไม้ที่มีชื่อว่าประเทศ ออกดอกผลเป็นเงิน แต่เงินไม่ได้ซื้อปุ๋ยบำรุงต้นไม้นั้น คนใต้ต้นต่างหากเอาไปกินหมด ประเทศที่น่าสงสาร หญิงสาวหันกลับสะดุ้ง เพราะคนยืนเงียบเฝ้ามองคือ มเหนทรา สองพี่น้องที่คมคาย ละม้ายกัน จนโสรยาเคยล้อเอสาวรี ถ้ามีหนวด เธอจะได้ชื่อมเหนทรี พี่จ้ายก็อยากได้น้องจ้ายมากกว่าน้องยิ่ง เอสาวรียอมรับ มเหนทรานุ่งกางเกงฝรั่ง สีเข้มเกือบดำ หากใส่เสื้อพื้นเมืองแขนยาวคอตั้ง ตัวยาวแค่เข่า ด้วยผ้าฝ้ายทอหนาหนัก สีนวลของธรรมชาติแท้ๆ มเหนทราเสียอีกยิ้มง่ายกว่าเอสาวรี 8 ชั่วโมง ประโยคนี้แปลว่า มเหนทราล่วงรู้การไปตามคำเชิญของเธอ พบอะไรบ้าง คุย กินข้าวกินปลา คุย คนตอบสรุปแค่3คำ ขณะเดินขึ้นบันได แค่นั้น งื้น โสรยาบอกให้อีกคำ มเหนทราหัวเราะ ขณะอีกฝ่ายมองหน้า ทำไมไม่ถามคะเลอ เท่าไร เธอถามหรือเปล่าล่ะ ประโยคย้อน ทำให้หญิงสาวหัวเราะแจ่มใส กลัวถูกบวกละสิ ถ้าไร่ชาถูกบวก บริษัทส่งออกจะได้จ่ายน้อยไง ทำไมคิดว่าเฮาจะเหมือนพวกนั้น คำถามกระเง้ากระงอด พวกนั้นต่างหากใช้วิธีของเจ๋า มเหนทราตอบทันควัน ทั้งสองหัวเราะ เพราะเป็นเรื่องที่รู้อยู่เสมอ มเหนทรามองสตรีตรงหน้า รอยยิ้มของโสรยายังใส สวย ดวงหน้ามิได้บอกเลยว่า เธอผ่านเหตุการณ์อันแม้แต่ผู้ชายก็ต้องหวาดหวั่น แต่เธอไม่ ค่ายใหญ่ได้รับข่าวจากฐานหน้าของฝ่ายนาคาอีกทอดหนึ่ง เมื่อแก่นตานำความมาบอก เอสาวรีหลับตาผ่อนลมหายใจยาวอย่างโล่งอก หากแล้วอาการปลอดโปร่งพลันสะดุด การโจมตีค่ายทหารควรเริ่ม แต่จะในเวลาใดเท่านั้น หญิงสาวหันไปมองแก่นตา จากผิวหน้าขมวดขมึง แปลว่าแก่นตาก็ประเมินสถานการณ์เช่นเดียวกัน เสียงเอสาวรีค่อนข้างแหบแห้ง รู้ไหมเมื่อไร อีกฝ่ายส่ายศีรษะ เมา ไม่ ตอนนี้อากาศบนภูเขามัวด้วยหมอก และไอเย็นแทรกลึกทุกขุมขน เอสาวรีนุ่งกางเกงรัดข้อเท้าเนื้อหนา เสื้อคลุมตัวยาว และยังมีผ้าห่มทับ ชายตวัดคลุมศีรษะ มองเผินๆ เธอไม่ผิดผู้หญิงเผ่านาคา หญิงสาวทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ไม้ไผ่หน้าเตาผิง แสงไฟลุกแลบเลียไม้เป็นสีแดง กลิ่นยางไม้หอม ตรงนี้อุ่นสงบ แต่ตรงโน้นระอุด้วยไอสงคราม แก่นตารินหนิงมาวางบนโต๊ะไม้ไผ่ข้างๆ พร้อมจานดินเผา ใส่ขนมทำจากแป้งเป็นแผ่นพับครึ่ง หุ้มไส้ทำจากงาดำ ตำผสมน้ำตาลกวน ปีทะ คนนำมาบอกชื่อ แถมด้วยคำต่อท้าย กินดีกินมัน อร่อยนะ จากนั้นก็ทรุดลงนั่งกับพื้น ใกล้เก้าอี้เอสาวรี เช่นเดียวกับที่อามกับหรือเมนาเคยทำ ไปหาเก้าอี้มา หญิงสาวออกคำสั่ง ทว่าแก่นตาสั่นหัว เอสาวรีก้มลงถามประหลาดใจ ทำไมล่ะ แม้โดยปกติชาวพื้นเมืองจะชอบนั่งกับพื้นหรือบนเบาะสี่เหลี่ยม หากยามหนาวจัดพื้นเย็น จะนั่งบนตั่งมีผ้าหนารองเพื่อความอบอุ่น นายยิ่งเป็นนายยิ่ง คนแหงนหน้าตอบยิ้มจนตาหยี แบบนี้แสดงว่าคำสั่งนอเก้นคงตราชัด แก่นตา เอสาวรีลอดมือจากผ้าห่มไปแตะบ่าคนนั่งใกล้ คนของเรา คำเอ่ยคนของเราแปลว่า คนพูดจัดตนเองอยู่ในกลุ่มชาวนาคา กับพวกลูกซึกเปรียบกันได้ไหม เมา คนตอบตอบได้ทันทีไม่อ้อมค้อม จำนวนคนเราน้อยกว่า อาวุธตอนนี้ลูกปืนมากขึ้น แต่น้อยกว่าอยู่ดี เราไม่มีอะไรมากกว่าเลยหรือ หัวใจการสู้รบ คำตอบสงบ ขณะคนรับรู้สูดลมหายใจยาว แต่นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เสียงแก่นตาอ่อนโยน ดวงหน้าแลตรง ยังไฟในเตาผิง การสู้ด้วยความรู้สึกว่า แผ่นดินที่เราเหยียบคือบ้าน ถ้าเราล้มลงตาย เราตายบนบ้าน แต่ถ้าเราหนี เราต้องเสียบ้านให้คนอื่น จะทำให้เราสู้ด้วยหัวใจทั้งหมด เอสาวรีรู้สึกถึงหัวใจเช่นนั้น เพราะบัดนี้เธอคำนึงหาบ้านบนภูเขา บ้านอันสงบผาสุก คนเผ่านาคาก็คงรู้สึกเช่นเธอ คนต่อสู้เพื่อบ้านเกิดเมืองนอน จึงรุนแรงเสมอ ถ้าเจ้าได้คืนบ้านบนเทือกนาคา เฮาก็จะได้กลับเฮือนบนภูเขา หลายดวงหน้าผ่านเข้ามาในความทรงจำ นางลือหอมผู้เป็นแม่เฮือน ป่านนี้จะทำไฉน คนงานที่คงอยู่แบบหวาดผวา แม้นาเคนสัญญาไว้ว่าจะดูแล แต่เผ่านาคากำลังเตรียมศึก จะดูแลคนที่นั่นได้อย่างไร จะถูกข่มเหงรังแกหรือไม่ และยังเสบียงอาหาร เช่นนี้เองที่ผู้นำหนักหน่วงในอก หน้าเตาผิงอบอุ่น ละอองฝนภายนอกปลายโปรย ควันหมอกลอยต่ำระเรื่อยยอดไม้ ผู้หญิงสองคนนั่งนิ่ง มองเปลวไฟ ราวกับจะแลทะลุไปถึงเหล่าผู้คนที่โลหิตจะไหลปนสายฝน กองไฟในถ้ำใหญ่ลุกโชนทำให้อบอุ่น แต่ผู้คนภายในสับสน เสียงลองกระชากลูกเลื่อนปืน เสียงงัดลังกระสุน ทว่าแทบจะไม่มีเสียงพูดกัน ทุกคนเงียบ รู้หน้าที่ตน รู้ว่าอะไรจะเกิด นาเคนเทียบนาฬิกากับหัวหน้าหน่วยทุกหน่วย จากนั้นใช้ผ้ารัดสายกระสุนปืนมาสะพาย หน่วยที่จะต้องใช้เวลาเดินทาง เข้าตีโอบด้านหลัง เริ่มออกเดินทาง กองกำลังในชุดสีครามทึม แตะขมับอำลาหัวหน้าเผ่าพันธุ์ตน นาเคนมองสบตาทุกคนเคร่งขรึม ดวงตามองเข้าไปในดวงตากันและกัน ชนะหรือพ่ายแพ้ บางคนจะกลับ บางคนไม่ได้กลับ แม้แต่ตัวเขาเองก็เถอะ หน่วย2 3ออกเดินทาง ตามเวลากำหนด นาเคน ผู้คุมหน่วยโจมตีด้านหน้า มองนาฬิกาแล้วพยัก คนในหน่วยดับไฟ กวาดเศษถ่านเอาหินและกรวดเล็กๆ สุมทับแน่น ให้แน่ใจว่าจะไม่เหลือเชื้อให้กลับคุได้ใหม่ เมื่อออกมาที่ลานหิน คนตัวโตเดินนำหยุด ณ กองหินอันยุบตัวลงมากแล้ว มือแข็งแรงแตะกิ่งไม้ที่เริ่มผลิใบอ่อนด้วยอาการอ่อนโยน ใบอ่อนสวยใส เหมือนอายกับอาม ต้นไม้ที่จะเติบโตบนซากที่นอนสงบ ถ้าอายอยู่มันคงต้องตามไปด้วยแน่นอน ตอนนี้มันนอนในวงแขนของคนที่มันรักและรักมัน สายใยรักของนาเคนฝากไว้กับพฤกษาอ่อน ให้อย่างความอุ่นลงราก ชอนชัยโอบรัด ช้อนชูซากภายใต้ ตอนนี้ฝนยังโปรยละออง คนเดินจากคลับคล้าย ได้ยินเสียงร่าเริงร้องเพลงเริงรื่น ฝนตกสุยสุย ชุยหมายุยเข้าเหล่า อี่พ่อด้ายเต่า หื้ออี่แม่แกงแค แกงแคใส่ใบพริกแต้ ชิมคอยเคาะ ลำพล่องแท้ หน่วยกำลังเดินจาก ทิ้งฐานบนหน้าผาไว้หลังม่านฝน หากชอบพอดแคสต์นี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านที่กดแล้วขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ